โอ๊ย เอะอะเสียงดังอะไรกันพีราบลูกรักฝ่าบาทกาลศึกทรงพระประชวรเราพระชยาจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนฝ่าบาท
หม่อมแม่เพคะ หม่อมแม่จัดงานอภิเษกให้ข้าและเสด็จพี่แทนพระราชาได้ไหมเพคะ
ได้สิ
จริงเหรอเพคะหม่อมแม่
ท่านอัครโหราเร่งหาฤกษ์งามยามดีเพื่อการอภิเษกขององค์รัชทายาทและองค์หญิงสโนน้อยโดยเร็วที่สุด
ทั้งที่หม่อมแม่รับปากกับหม่อมฉันกับเสด็จพี่เอาไว้แล้วว่าจะช่วยอะ
ทั้งฝ่าบาทและองค์รัชทายาทต่างก็ให้คำมั่นสัญญากับองค์หญิงสโนน้อยไว้
น่าสงสาร
เจ้ายินดีให้เราอภิเษกจริงๆเหรอ
องค์รัชทายาท
เราขอถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเจ้ายินดีให้เราอภิเษกกับหญิงอื่นจริงๆใช่ไหม
หม่อมฉันจะยินดีหรือไม่ยินดีก็ไม่สำคัญหรอกเพคะ องค์รัชทายาทต่างหาก ที่จะต้องถามองค์เอง
เราไม่ยินดีอภิเษกกับหญิงใดนอกจาก
ถึงขั้นนี้แล้วเสด็จพี่เปลี่ยนพระทัยจากองค์หญิงสโนน้อยเถอะพระเจ้าค่ะ
วันหนึ่งถ้าเจ้ามีความรักเจ้าจะเข้าใจ
เสด็จพี่เพคะ
เรามีเรื่องจะคุยกับองค์หญิง
เรื่องการอภิเษกใช่ไหมเพคะ
เราจะจัดงานอภิเษกหลังจากที่เราเดินทางกลับจากล่องเรือพักผ่อนแล้ว
นี่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ องค์รัชทายาท
เสด็จพี่ไม่ได้คิดไปเที่ยวเล่นหรอกพระเจ้าค่ะ
คิดจะถ่วงเวลาอภิเษก
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพระเจ้าค่ะหม่อมแม่
แล้วมันยังไง